สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับ ICEKUNG นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งIP server ไว้ข้างล่างนะครับ เข้ามาแล้วก็ต้องมา login ก่อนนะครับ นี่ครับ register นะครับ แล้วรหัสแล้วก็ยืนยันด้วยรหัสครับ ถ้าเราออกแล้ว เราก็ login เข้ามารหัส แล้วก็ใส่รหัสแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าใคร resource ไม่ติดกดที่ป้ายได้นะครับ อันนี้เราเดินลงมานะครับ จะได้รับของฟรีตรงเดินตรงมานะครับ จะได้รับของฟรีทุกๆ3 นาทีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใคร resource ไม่ติดนะครับ มาที่ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย แก้ resource pack ไม่ติดนะครับนี่ไปที่ ถ้าใครไม่ติดนะครับหนึ่งครับ เข้าไปที่ App Data นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ Minecraft ลบเซิร์ฟนี่นะไปที่ลบ อะไรนะลบ resource pack ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบ IP server แล้วใส่ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๊บแล้วก็เรียบร้อยเข้ามาก็จะเป็นแบบผมนะครับ อันนี้นะครับ การเติมเงินนะครับ นี่ครับการเติมเงินนะครับ ก็ถ้าเติมเงินประมาณ 50ถึง500นะครับ จะได้แค่คูณ2เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเติม1,000ก็ได้คูณ3ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น600กล่องนะครับ600 EA อันนี้ก็60 EA นะครับ แล้วก็ตัวละคร1,000นะครับ เลือกได้ว่าจะเอาอันนี้หรือจะเอาอันนี้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเอานี้ดีกว่า แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอ เดี๋ยวเขาจะเอา ไอ้นี่นะครับโปรโมชั่น2มาเลยนะครับ อันนี้โปรโมชั่น1นะครับ ก็จะมีเกาะเวล1นะครับ เกาะเวล2แล้วเกาะเวล3นะครับ เกาะเวล3ถึกมากบอกเลยโคตรโหด เติม 90 ก็ได้ลุ้นรับเลยครับ กล่องสุ่มชื่อนะครับ กล่องสุ่มชื่อนี้ก็จะเป็นสีแบบว่าเท่ๆนะครับ นี่ admin อยู่ด้วยนะครับ2คน นี่นะครับ เติมครบ 150 นะครับ ก็รับไปเลยครับยศตัวนี้นะครับ แล้วก็เติมครบ 1,000 ก็รับไปเลยยศอันนี้นะครับ แล้วก็เติมแล้วส่งสลิปให้ทางเพจด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Discord เขานะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยซื้อขายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Facebook ของ GN นะครับ อันนี้ก็ IP server นะครับ เดินกลับมาที่อันแรกก่อนครับ ผมลืมพูด อันนี้ skill นะครับ skill level 3นะครับ ชื่อ skill ทักเพจเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ครับ skill นะฮะ แล้วก็อันนี้กฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีห้ามพูดถึงเซิร์ฟอื่น ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นนะครับ แล้วก็สามารถเล่น macro X mouse ได้นะครับ แล้วก็3นะครับ ห้ามโยน ห้ามโยก ห้ามปรับ speed ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเขาเจอนะครับเขาจะแบนทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็ เล่นโปรได้ครับ แต่แค่เป็น ฮูซุนิกับอะไรสักอย่างครับ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ห้ามเตะคนออก clan แล้วยิงแบนยกทีมนะครับ แล้วก็ห้ามเล่นตัวเกม mod ทุกชนิดนะครับ ถ้าเจอแล้วจะแบนครับ แล้วก็จะมีกฎอีกมากมายนะครับ เข้ามาอ่านกันได้นะครับ อันนี้หลุดหนีตอนตรวจโปรเท่ากับแบนนะครับ ทุกกรณีนะครับ แล้วก็แอด นี่แอดขอเลขอันนี้เลขอันนี้นะครับ แล้วเขาไม่ให้นะครับเขาจะกลับแบนนะครับ แล้วก็ ปิดบังตัวเกมนะครับ ก็แบนเหมือนกันนะครับ อันนี้อะไรนะรออัปเดตครับ อันนี้จะเป็นรออัปเดตนะ น่าจะเป็นแห่งโปรนะ โปรเพิ่มนะ อันนี้ก็จะเป็น clan นะครับ ถ้าหันมาก็จะเจอ clan นะครับทางขวา นี่ครับ clan นะครับ ก็ทับ clan สร้าง clan อะไรอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้หัว clan นะครับ นี่รอง clan ก็นี้ก็จะเป็นลูก clan นะครับ นี่นะ สัญลักษณ์ประจำตำแหน่ง อ๋อนี่ครับ สัญลักษณ์ประจำตำแหน่งก็ประมาณนี้ แล้วก็เดิน เดินมาอีกนิดนึงครับ แล้วก็หันมาทางซ้ายครับ ก็จะเจอธนาคารนะ ธนาคารที่สามารถแลกเงินได้นะครับ แล้วก็เดินตรงมาออกจากธนาคารเดินตรงมาก็จะเจอที่สุ่มของนะครับ ที่สุ่มของนี่ของออกดีมาก อันนี้ครับเราเดินกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ ระดับความโหดนะครับ อันนี้ก็คือเราคิวได้25นะครับ ถ้าเราคิวถึง25แล้วเราจะได้ตอน500นะครับถึงตรงนี้ ถ้าเราคิวนี้ถึง2500ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดูจากประมาณนี้ได้เลย นี่โหดมาก โคตรเท่แล้วก็คาเมนไรเดอร์ อันนี้ก็เดินทางมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็อัดคลิปตอนเล่นเกมนะครับ นี่ครับ อัดคลิปตอนเล่นด้วย นี่นี่นี่ถ้าใครเจอแบนอัดคลิปได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น top clan นะครับ นี่จะเป็น top clan แต่เขายังไม่มาเนาะ นี่เป็น top raid นะ top raid นี่จะเป็นกล่อง อันนี้ก็จะเป็นพวกลงเมืองนะ ลงเมืองทั้งหมดเลย5เมือง มีเมืองโลกี้ แอร์พอร์ต นอราด ฟอร์ตี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เขามาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นพวกโรงเซฟต่างๆนะครับ เดินมาทางซ้ายก็จะเจอนี่ กล่องสำหรับยูทูบเบอร์นะครับ มาเดี๋ยวนี้ผมจะมาเปิดกล่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มา เปิดทั้ง64กล่องเลย เปิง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  เปิดฟ้าเพจก่อน เปิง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 วู้ วู้เลเวล3นะครับ ได้เลเวล3นะครับ ได้เลเวล3ได้เลเวล3สุดยอด เปิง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 อู้เลเวล3อีกแล้วครับ โอ้โห ออกโคตรดีครับ ของออกโคตรดี เปิงเปิงเปิงอุ้ย ออกเลเวล2คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ เปิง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  โอ้โห โอ้โห หัวตัว โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เปิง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  โอ้ คุ้มนะครับ คุ้มนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็จะเป็นพวกของนะฮะ เดี๋ยวผมใส่ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาจัดนะครับ แป๊บนึงนะ วันนี้ผมจะไปสุ่มกุญแจด้วย สุ่มกุญแจให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่กุญแจ นี่ สุ่มกุญแจสัก3ดอกเลย เอ้ย สัก2ดอกแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว นี่นะครับ ก็จะเป็นออกประมาณนี้นะครับ นะ มันจะมีทั้ง เซต1เซตเวล1นะครับ แล้วก็เซตเวล1กับเซตเวล2นะครับ อันนี้ก็จะสุ่มตาม เห็นไหม เมื่อกี้มี1กับ2ใช่ไหม อันนี้มี2กับ3เลยนะครับ ทุกคน จะได้แบบ อันนี้แค่ออกแค่5%อ่ะ โอ้โห ยากมาก เพราะฉะนั้นผมสุ่มได้เลเวล2แบบ อุ้ย อันนี้มีเลเวล1 2 3เลยครับ โอ้โห อย่างคุ้ม คุ้มมากเลยนะ เลเวล1แน่นอน เอาโอ้โห เลยแค่อันเดียวเองครับทุกคน โอ้โห เลยไปแค่อันเดียวเอง โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับ จะให้ผมไปโปรโมทเซิร์ฟไหนก็ทิ้ง IP ไว้ได้ข้างล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ